เฮ้ย ชอบใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ไอ้น้องนี่คืออะไรวะ เฮ้ยปึ๊บโอ้โห ไอ้เอ้า ไอ้น้องคนนี้กำลังกลัวส้นตีนไอ้หุ่นตรงนั้นอยู่ กูกวนตีนเลยแล้วมึงดูหน้าพี่คนมึง ไอ้สัสคนรั่วเลยเอาเรื่องชาติ
เราต้อง หัวเราะทุกคน ทำให้ประชาชนทุกคนมีเสียงหัวเราะ Land of Smile สยามเมืองยิ้ม
เอาหน้าไม่เป็นไรหรอกสี่เดือนเองสี่เดือนเอง
สั้นๆ
ไม่มีปัญหา แม่แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคนรั่วมีทั่วโลกเย้ มาล้อกันดีกว่าคลายเครียดยิ้มแย้มแจ่มใส
สยามเมืองยิ้ม
ยิ้มดิใครไม่ยิ้ม คลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับขอคนละหนึ่งยิ้มเลย ไอ้คนที่กูเลือกไม่ได้เป็นไอ้คนที่ได้เป็นกูไม่ได้เลือก วินาที เอฟ สิบหก ทำลายรถถังเขมร หนึ่งล้านวิว ทหารไทยเก่งสุดขอให้บุญรักษาทหารไทย ยิ้มสิพวกเรายิ้มยิ้มดิ เฮียทำอะไรบนเวทีน่ะ เฮ้ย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 โอ้โหเฮีย เฮ้ยเน้นด้วย อุ้ย เอ้ย เน้นเอ้ย ตะลึงปรากฏการณ์คนชื่อเหมือนกันมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
นั่นนี่ใครครับ
เฮ้ยนี่มัน
เอาชื่อมาเลยครับ
พี่
มาลีมาเข้าแคนครับ
เอาชื่อมาเลยครับ
test clan
ครับลีลานี่ใครครับ
ผมมาเข้า clan ครับ
เอาชื่อมาครับ
มึงมา test clan
ได้แล้วครับ
เออต้องอย่างนี้เอ้าเฮ้ยเจมาครับ
เอาผมมาเข้าแคน
เอาชื่อมาเลยครับ
อีแมม
ไอเบลอะ
มาเข้าแคนครับ
ชื่อมาดิ
ส่งไปแล้วครับ
โนเบล
นัดกันมาเหรอวะเนี่ย
แจม
อุ้ยไอเด็ก
ชื่ออะไรครับ
อีแมม
โกโก้ใครเนี่ย
ผมมาเข้าแคนครับ
มามาชื่อมา
หลงครับมาเข้าแคน
ชื่อมา
ครับครับ
ตายเลยอันเนี้ย ไอ้ใครหัวเราะไว้สัตว์คุณตีน หา
พอเห็นหน้าคุณพีทปุ๊บภาพแก้วเหล้าแชมเปญขึ้นมาเลยว่าคุณกำลังร้องเพลงอยู่บนเวที
อ่าครับ
และเป็นเพลงที่แบบ ฝรั่งด้วย
ฝรั่ง เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อะไรวะนะ เฮ้ย เพลงฝรั่งยังไงวะเนี่ย ได้ข่าวว่าเราก็มีเอี่ยวเหมือนกันแล้วเนี่ยแหมขอให้โดนนะครับ
ฟันธง
โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
งานศพหรืองานวันเกิดทรงซ้อสายตี้ เฮ้ย เดี๋ยว เอ่อ อันนี้เป็นงานศพใช่ไหมน่าจะเป็นของคนนี้ที่ใส่แว่น นะครับ ทรงซ้ออ่ะ งานศพ จุบรูปด้วย ข้างหลังผมนี่ โอ้สาราไหนวะเนี่ย เออถ่ายตอนรีลงหน่อยเออเจอเจอตึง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 เฮ้ยโหกำลังมันเลยถ้ากูเป็นผีกูจะมาหักคอพวกแม่ให้หมดเลย ว้าวสวรรค์
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้โหล้านสองวิวดูแลนวะ
ไม่ใช่ตำนานอีกต่อไปครับ
พญานาค
โผล่กลางลำน้ำโขงจริงๆผู้ชมดูให้ดี
ลำน้ำโขงเลยดูผมเป็นตัวคลิปสั้นอย่างวะ
ลำน้ำโขงจริงๆผู้ชมดูให้ดี
พ่นไฟด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองค่ะ <laughs> สาธุสาธุทำท่านเหมือนของทำเลียนแบบเลย <laughs> สาธุ ไอ้ที่มาดูเนี่ยไม่ใช่หรอกกูอยากรู้ว่ามีแม่กูอยู่หรือเปล่าในนี้จะเอาดีๆหรือไม่เอา
Мужчина, возьмите листовку.
ไม่เอา
Что значит не надо? Взял листовку. Возьмите листовку.
เป็นกูรับแล้วเนี่ย
Все. И друзьям возьмите.
กูรับแล้วอ่ะ
Бери листовку.
กูเอาหมดเลย เอาเอาด้วยเออดีแล้ว เชี่ยมึงลองนึกดูนะถ้ามึงเป็นคนข้างหลังไอ้หนุ่มนั่นแล้วแม่งโดนเตะ มึงจะรับไหมเฮ้ยหูสี่สามสาม เชี่ยระบบเนี้ยเอาตายอะเอาตายแบบเอาแตกสกอร์น่าจบประมาณหกสิบเก้าศูนย์นะดูทรงแล้วนะครับโดยเฉพาะผู้รักษาประตูนะเล้าใจมากเล้าหรือ
มึงโอนตังมาให้ใครเนี่ย
อ่ะ
เอ้ากูผิดอะไร
เฮ้ยโอนตังให้ใคร
ผิดอะไร
กูถามว่ามึงโอนตังมาให้ใคร
โอนตังให้ใคร
มึงดูดิโอนให้ใคร
อ้าว
โอนให้ใครอ่ะ อ้าว
ดีดีดีโอนให้กู
Women.
การเมืองไทยตอนนี้ภายในสามนาที
ธนาคารกรุงไทยไงเปิดโรงงาน โรงมันเป็นมันเป็นหุ้นส่วนก็คือโรงงานไม้ใช่ไหมตอนแรกมันมีโรงงานแช่แข็งแค่ พอพอพอสร้างโรงงานแช่แข็งแล้วก็ไปโรงงานไม้เราก็ไปจังหวัดฉะเชิงเทราแค่ไปไปเรียนไปสร้างอ่ะแล้วมันออกรถยนต์ให้ใช่ไหมมันออกรถยนต์ให้แล้วเราแล้วเราคนเดียวจะไปสู้ไหวเหรอก็เลยสงสัยว่าแพทยาเนี่ยเป็นอะไรกับ เป็นอะไรกับไอคอม
เป็นไรอะ
ไอคอมไอคอมอ่ะเป็นอะไรกับจอร์ด
คอมเป็นอะไรกับจอร์จแคทริยา
ไอคอมเป็นอะไรกับจอร์ด
อืม
จอร์จสมิธอ่ะ
จอร์จสมิธเหรอ
จอร์จสมิธแล้วก็จอร์จบอส
อ๋อ
จอร์จบอสเดี๋ยวค่อยมาดูต่อกันอีกนาทีกว่าเนี่ย
ช่างแอร์ในตำนาน
ช่างแอร์ในตำนาน
หนังโป๊เหรอครับ
ฮะใช่
น่าสนใจมาก
เฮ้ย
เข้าไปดูแล้วสิใช่ไหมฮะ
ยังไงวะเนี่ย น่าสนใจด้วย
ช่างแอร์ในตำ
เฮ้ย อะไรวะคืออะไรเนี่ยทำไมพี่ทำอย่างนี้น่าสนใจมากเลยเนี่ย
ดูปากผมนะครับ
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะيا رمز
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเสียงภาคอะไร
جابرييل مارتينيلي
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
زاد في السرعة جابرييل اه يا جابرييل
Arabic commented
يا جابرييل يا
เฮ้ย ชีไม่คนกวนตีนอะ
سوبر باير سوبر باير هي هي سوبر باير سوبر باير.
เฮ้ย โอ้นานานาโอ้ นานานายิงทางนี้ทำไม ไอ้ควายศาสตร์อีฟุตบอลกูแม่งกูว่าเปลี่ยนเสียงภาพเป็นอาราบิกดีกว่า โอ้ยแม่ง หนูกับแป้ง ทาแป้งกันไหมครับ ผัดข้าวผัดข้าวที่ผัดเนื้อ แซ่บแซ่บ กากามาก็เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วโอ้โห โอ้แม่ กริ๊ง แมน สาวกัมพูชาเผยนาทีปะทะฐานไทยมาอย่างกับซอมบี้ นี่กระปึ้งปึ้งเลย นี่มันยิงพวกเราเออมันขึ้นมามูซอมบี้เหรอ โมเย็นมาใหม่ก็ ถึงเวลามือลูกเป็นใหญ่ลูกเป็นเล็ก แล้วก็ยิงสวนไป ใช่แล้วฉันก็ช่วยบรรจุกระสุนลูกเล็กด้วยนี่ ช่วยอัดกระสุน ช่วยอัดเลยมั้ยอัดแบบปักปักพิธีกรแบบโมเฮียขนาดนี้วะเสียงในหัวโอ้ไอ้นี่ก็โมไม่หยุด นี่พูดไปเรื่อยเลย นี่มันก็กลัวเหมือนกันลูกไปก็ร้อง เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ กูนั่งดูเฮียอะไรวะคนโมเย็นมาไอ้สัส โอเคคุณผู้ชมเอาไว้เท่านี้ก่อนมีคนรั่วมีทั่วโลกใครเข้าด้วยไหมอย่าลืม ฝากคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ ผมอยากให้พี่เกินยิ้มได้ มีรอยยิ้มสมัยเมืองเยิ้ม ยิ้มกันดีกว่าพวกเรา ยิ้มดิยิ้มหน่อย เฮียเริ่มหลอนแล้ว
Land of Smile
เราจะได้ยิ้มกันไปอีกสี่เดือน ไม่รู้โม้เปล่าอาจจะนานกว่านั้น เจอกันเจอกันพวกเรา ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มกันเยอะๆนะครับ หลังจากสี่เดือนนี้ สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ